โรงเรียนป่าแป๋วิทยา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบ หมู่ สี่ ตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงถิ่นทุรกันดาร จัดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ ประกอบไปด้วย ชนเผ่าปกากยอ ไทยใหญ่ ม้ง ลีซอ และพื้นเมือง รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน ซึ่งเป็นนักเรียนพักนอนจำนวน ห้าสิบหก คน มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบแปด คน ปัจจุบันบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการสมชาติมณีวรรณ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
ชาพันธุ์อัสสัมเดินทางผ่านกาลเวลามาช้านาน ด้วยบทบาทของการเป็นเมี่ยงหรือชาเมี่ยง ภูมิปัญญาชาวบ้านที่นำใบชาไปผ่านกระบวนการนึ่งและหมักให้มีรสชาติ บริโภคโดยการอมหรือเคี้ยว เพื่อให้รู้สึกกระชุ่มกระชวย ตื่นตัวขณะทำงาน จากการที่ผมได้สอบถามชาวบ้านและหน่วยงานในพื้นที่นะครับ พบว่าในปัจจุบันเนี่ยใบชาเมี่ยงได้มีปริมาณการบริโภคที่ลดน้อยลง พบได้แต่ผู้สูงอายุ เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยจึงหันไปปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นแทน นี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนได้ว่า ภูมิปัญญาของพวกเขากำลังจะหายไปคนรุ่นเก่าครับ
คือละอ่อนรุ่นใหม่มันบ่ค่อยกินกันเจ้า จะมีก็น้อยคนเจ้าที่จะกินเมี่ยงอมเมี่ยงกันเจ้า
เฮ้ยอ่อนมาเดียวมันใหญ่มาไปอยู่เป็นนอกหมดเนาะไปเห็นหนังสือหนังหายแล้วรุ่นเก่าๆบ่ค่อยมีแล้วเนาะ
ปัจจุบันเนี้ยมีการลดลดถอยในการบริโภคนะครับ คนรุ่นใหม่นะครับ อาจไม่ได้อมเมี่ยงนะครับ ด้านแรงงานคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยจะเก็บเมี่ยงละครับ ต้องเข้าเข้าไปในเมืองเพื่อทำงานนะครับ
น้องเคยกินชาเมี่ยงไหมครับ
ไม่เคยกินครับ
แล้วรู้จักชาเมี่ยงมาก่อนไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่เคยรู้จักเลยครับ
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจนำไปสู่ผลกระทบที่มากกว่าการสูญหายของภูมิปัญญา แต่มันคือปัญหาเรื่องสภาพแวดล้อมที่ไม่สมดุล ความหลากหลายทางชีวภาพลดลง หรือแม้กระทั่งผลกระทบจากการปลูกพืชเชิงพาณิชย์ที่ไม่เหมาะกับวิถีของคนในชุมชน การเปลี่ยนแปลงของต้นชาเหล่านี้สำหรับบางคนแล้วอาจจะไม่สำคัญอะไร แต่การที่พืชสายพันธุ์ใดบนแผ่นดินนี้กำลังจะสูญหายไป ก็ไม่อาจพ้นสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ ท่านทรงริเริ่มอนุรักษ์พันธุกรรมพืชหายาก เพื่อไม่ให้สูญหายไปจากแผ่นดินไทย และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงสานต่อพระราชปณิธาน โดยดำเนินงานในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือ อพสท มีหน่วยงานต่างๆร่วมสนองพระราชดำริจำนวนมาก รวมทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยการจัดทำโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรไทย ศักยภาพมากล้น การใช้ประโยชน์จากชาเมี่ยง เอาละครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงเรียนป่าแป๋วิทยานะครับผม น้องๆเนี่ยกำลังตั้งใจปลูกต้นชากันอยู่เลย กิจกรรมนี้นะครับเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นกุญแจสำคัญที่จะให้น้องๆเนี่ยได้เห็นคุณค่าของต้นชากันมากขึ้น และยังทำให้ชาเมี่ยงเนี่ยได้อยู่คู่กับบ้านเกิดเขาไปอีกนานเลยครับ ไหวกันไหมทุกคน
โครงการของเรานะครับเป็นเรื่องของการอนุรักษ์และปกปักรักษาพันธุกรรมชาเมี่ยงนะครับ ศึกษาในเรื่องของพันธุ์ชาเมี่ยงนะครับ แล้วก็ลักษณะของการขยายพันธุ์และการดูแลรักษาชาเมี่ยงครับ รวมถึงสุดท้ายนะครับก็คือต้องการที่จะขยายผลให้กับโรงเรียน เพื่อที่จะให้คนรุ่นใหม่นะครับ เด็กๆนักเรียนรุ่นใหม่เนี่ยได้ตระหนักนะครับในถึงการอนุรักษ์พันธุกรรมชาเมี่ยงครับได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากโรงเรียนป่าแป๋วิทยานะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเครือข่ายนะครับของโครงการอพสทนะครับ ซึ่งเราก็มีการนัดหมายเด็กๆนะครับเพื่อที่จะทำกิจกรรมร่วมกับนักศึกษาของคณะเทคโนโลยีการเกษตรราชภัฏเชียงใหม่ด้วยนะครับ
ใช้โรงเรียนเป็นเป็นฐานในการเรียนรู้เพื่อสนองพระราชดำริของสมเด็จพระเทพขยายสู่ชุมชนต่อไปครับ
ในท้ายที่สุดต้นชาเมี่ยงจะเดินทางข้ามผ่านเวลาไปได้อีกนานแค่ไหน คำตอบของคำถามนี้อาจมาจากหลายปัจจัย ทั้งสิ่งแวดล้อม กระบวนการผลิตที่เป็นมิตร องค์ความรู้มากมายจากภายนอก แต่นั่นอาจไม่สำคัญเท่าคำตอบจากสองมือของเรา สองมือแห่งความมุ่งมั่น สองมือแห่งการหวงแหนภูมิปัญญา สองมือแห่งการปกปักรักษา สองมือแห่งศรัทธา สานต่อสิ่งที่พ่อทำ
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
จากข้อมูลพื้นที่ตำบลป่าแป๋ ประกอบกับโรงเรียนป่าแป๋วิทยา เป็นสมาชิกโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสท ท่านผู้อำนวยการจึงเล็งเห็นความสำคัญในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ ภูมิปัญญาชาเมี่ยง โครงการพระราชดำริ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนป่าแป๋วิทยา โดยใช้ป่าแป๋โมเดล เป็นตัวขับเคลื่อนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ โรงเรียนป่าแป๋วิทยาจึงได้ประชุมจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพ พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักสูตรบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น และหลักสูตรระดับชั้นเรียน ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นชาเมี่ยง ซึ่งในแต่ละวิชาได้ทำการจัดทำวิจัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง เราได้พัฒนาปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย และเป็นไปตามความต้องการของชุมชน จนได้หลักสูตรระดับชั้นเรียน หน่วยการเรียนรู้บูรณาการ ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นชาเมี่ยง โดยได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง เป็นผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบคุณภาพ และให้คำแนะนำด้านกระบวนการวิจัย ให้คำแนะนำในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ซึ่งในแต่ละระดับชั้นจะมีความแตกต่างและหลากหลายในการจัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับระดับของผู้เรียน ซึ่งได้จัดทำหน่วยการเรียนรู้ต่างๆดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สืบสานความรู้สู่ภูมิปัญญาชาเมี่ยง Amazing of เมี่ยง ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ชาเมี่ยงน่ารู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชาเมี่ยงรสโอชา สี่สาระได้เรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เมี่ยงน้อยค่อยเติบโต ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หลากสาระเรียนรู้น้ำยาล้างจานชาเมี่ยง ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ชารสเลิศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง คิว อาร์ ชาเมี่ยง การสำรวจชาเมี่ยง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง การทำหมอนใบชา สังคมศึกษากับชาเมี่ยง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สบู่ชาน่าใช้ ชาชงม่อนนางเกต และมหัศจรรย์ใบชา และการละเล่นระบำเก็บใบชาลอแอะ จากผลการวิจัยพบว่าการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้นั้นทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นชาเมี่ยง
สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเยี่ยมชมกิจกรรม มหาวิทยาลัยอุดมศึกษาพี่เลี้ยง ณ โรงเรียนป่าแป๋วิทยา อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ดำเนินโครงการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ซึ่งในวันนี้นะครับ กิจกรรมก็จะเป็นการเปิดศูนย์พัฒนาทักษะอาชีพที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชนนะครับ โดยท่านผู้อำนวยการสมชาติมณีวรรณนะครับ ก็ได้มีดำริให้พัฒนาตกแต่งห้องเรียนนะครับ ให้กลายเป็นศูนย์พัฒนาทักษะอาชีพ โดยได้รับเกียรติจากท่านรองผู้อำนวยการสปปเชียงใหม่เขตที่สองนะครับเป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้นะครับซึ่งตอนเช้าก็จะเป็นพิธีทำบุญตักบาตรนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมการแสดงของนักเรียนนะครับตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมัธยมนะครับในการเปิดงานในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการแสดงตามชนเผ่าต่างๆของนักเรียนที่มีอยู่ในโรงเรียนป่าแป๋วิทยานะครับ ลวดลายนะครับท่วงท่าที่น้องๆเด็กๆนะครับแสดงออกนั้นเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นอย่างมากนะครับ และพอถึงช่วงของการเปิดนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับก็ทำการกล่าวรายงานต้อนรับนะครับแล้วก็รองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มทรล้านนานะครับก็กล่าวรายงานต่อประธานนะครับจากนั้นก็มีการตัดริบบิ้นนะครับในพิธีเปิดนะครับแล้วก็เป็นการนำเสนอผลงานทักษะต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับที่มีส่วนร่วมกันระหว่างชุมชนนะครับแล้วก็นักเรียนนะครับและคุณครูในโรงเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โรงเรียนป่าแป๋วิทยานะครับได้รับรางวัลอย่างมากมายนะครับในงานประกวดต่างๆนะครับโดยในปีนี้นะครับ ทางท่านผู้อำนวยการนะครับได้ให้ธีมในการพัฒนาก็คือผลิตภัณฑ์จากชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสบู่จากชานะครับ รวมไปถึงชามะนาวนะครับน้ำยาล้างจานจากชาเมี่ยงต่างๆนะครับ เหล่านี้นะครับก็เป็นผลงานจากนักเรียนและคุณครูนะครับรวมไปถึงชาวบ้านในชุมชนนะครับที่มีการพัฒนาร่วมกันนะครับและในโอกาสพิเศษครั้งนี้นะครับก็ได้มีการพัฒนาสินค้าตัวใหม่หลายๆตัวเช่นกาแฟดริปนะครับรวมไปถึง ผลิตภัณฑ์จากผ้าทอนะครับซึ่งเด็กๆก็สามารถทอผ้าเองได้นะครับโดยมีคุณครูนะครับและก็ชาวบ้านเป็นวิทยากรช่วยสอนให้ในก่อนหน้านี้นะครับ กิจกรรมต่างๆนะครับมีการดำเนินการควบคู่กับการเรียนการสอนนะครับสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีอาชีพนะครับระหว่างที่มีการเรียนการสอนนะครับนอกจากนี้นะครับผลงานด้านคหกรรมนะครับคุณครูก็ ให้ความสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำโดนัทนะครับการเปิดร้านกาแฟที่หน้าโรงเรียนนะครับโดยได้รับเกียรติจากวิทยากรนะครับจากมทรล้านนา นะครับมาสอนการชงกาแฟสูตรต่างๆให้กับน้องๆนักเรียนและคุณครูด้วยนะครับก็เป็นที่น่าสนใจของเด็กๆมากนะครับ พร้อมกันนี้นะครับก็ได้มีการนะครับทดลองขายนะครับในโรงเรียนด้วยนะครับเพื่อเป็นการทำการตลาดแบบครบวงจรนะครับ งานด้านเย็บปักถักร้อยนะครับก็มีการพัฒนาให้เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการแปรรูปชานะครับให้การเป็นหมอนนะครับจากใบชาเพื่อใช้ในการดับกลิ่นต่างๆได้พวกเรานะครับชาวมทรล้านนาก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนโรงเรียนป่าแป๋นะครับให้มีการพัฒนาทักษะที่ดียิ่งๆขึ้นไปครับสวัสดีครับ
ผลสำเร็จทั้งหมดเราได้เห็นจากรอยยิ้มแห่งความสุขของผู้เรียนจนเป็นที่ยอมรับ อาทิเช่น การนำเสนองานในโอกาสต่างๆ นอกจากนี้ยังได้รับความสนใจจากคณะครูต่างโรงเรียนเข้ามาศึกษาดูงาน สิ่งต่างๆเหล่านี้ส่งผลให้โรงเรียนป่าแป๋วิทยาได้รับรางวัลในกิจกรรมต่างๆ ทั้งนี้ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนป่าแป๋วิทยามีความภาคภูมิใจ และจะพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืนต่อไป ขอบคุณค่ะ